สวัสดีค่ะดาวค่ะ
สวัสดีครับ ฟอร์ดครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะ
เอา
มาพบปะพูดคุยกับครูส่งเสริมฟังนานาสาระอมรไหม ที่จะทำให้คุณได้เทคนิคดีๆ มีรายได้งาม รวมถึงไขข้อสงสัยคำถามคาใจวัยรุ่น ที่พวกเราสองคนพร้อมตอบทุกคำถามค่ะ
ถูกต้องแล้วครับวันนี้รายการก็เป็น special นะครับ
special อีกแล้ว
เป็นพิเศษนิดนึงนะครับทั้งนี้ทั้งอาทิตย์เลยพี่ดาว
<laughs> ค่ะ ใช่
เรามี guest พิเศษนะครับมาเยี่ยมชมรายการของเรานะครับซึ่งจะเป็นเกษตรกรคนเก่งหรือว่าเกษตรกร
อือหือ ค่ะ ใช่แล้ว
ใกล้ๆนะครับที่เราไปเยี่ยมชมได้นะครับ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง guest ครับพี่ดาว
เราอยู่ไหนคะน้องฟอร์ด
วันนี้เราอยู่ที่โรงเลี้ยงไหมนะครับนิคมหม่อนไหมของบริษัทจุลไหมไทยเป็นนิคมหนึ่ง
จุนไหมไทย ไปไกลมาก เรามาไกลมากเลยนะคะทุกคน
วันนั้นที่เราไปของพี่ณรงค์เนี่ยเป็นนิคม2นะครับเป็นอีกนิคมหนึ่งนะครับอันนี้เป็นนิคมที่1 ใกล้เข้ามานิดนึง
อ่าฮะ ใช่ค่ะ หนึ่งอ่าฮะ <laughs> เราเดินทางไกลมากนะคะ ทุกคนเราใช้เวลาประมาณ5 นาที
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรที่เข้าสู่อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมน่าจะเป็นแบบน้องใหม่เลยพี่ดาวเป็น firstly เลย
<laughs> ค่ะ น้องใหม่เกษตรกรใหม่ถอดด้าม
ถูกต้องครับเราจะมาคุยกับเกษตรกร
ค่ะ อ่า
ที่เข้าร่วมโครงการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของเราแบบเป็นแบบ
กอง
กองทัพมด
เขาเรียกอะไรกองทัพมดปฐม
ว่ามีรูปแบบการดำเนินงานเป็นยังไงนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าวันนี้
อ่าฮะ
เกษตรกรมีการขายรังเรียบร้อยแล้วพี่ดาวเราจะมาดูเทคนิคการอบโรงเลี้ยงไหมและการทำความสะอาดในกับโรงเลี้ยงไหมของเรานั่นเองครับพี่ดาว
ใช่แล้ว อบโรงเลี้ยง อ่าฮะ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปดูเทคนิคพวกนี้ครับพี่ดาว
ครับ
เราต้องขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจาก
อือฮึใช่ค่ะ
ผู้ชมของเรานะครับ
ค่ะ ก็ดาวนะคะ ขอทุกครั้งเลยนะคะ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจาก FC นะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนะคะให้เพื่อนๆเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจนะคะ ได้รับชมรับฟังเทคนิคดีๆ ไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็นิดนึงก่อนลืมไปนะพี่ดาววันนี้ก็ยังช่วงแรกๆเนี่ยเดี๋ยวเราพาดูก่อนนะ
ค่ะ อืม สามารถ ค่ะ
ช่วงหลังช่วงท้ายจะเป็นการตอบคำถามเหมือนเดิมนะพี่ดาวยังมีการตอบคำถามเหมือนเดิมฉะนั้นถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเทคนิค
ถูกต้องครับ ค่ะ อ่าฮะ
หรือว่าจะสอบถามตัวเกษตรกรที่เป็นเกรสที่เข้ามาพูดคุยกับเราเนี่ย
ค่ะ อ่า
พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบในช่วงท้ายๆแล้วกันครับพี่ดาว
ค่ะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราขอต้อนรับนะคะ เกษตรกรของเราหน่อยค่ะอ่ะตบมือกันสองคนค่ะ วันนี้เราอยู่กันแค่นี้นะคะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับสวัสัดี
บสวัสดี
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ถือไมค์นิดนึงนะคะ อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกบ่อนเลี้ยงไหมนะครับในนิคมอุตสาหกรรมหนึ่งของบริษัทจุนไหมไทยอีกหนึ่งท่านที่เป็น
เดี๋ยวหนูถือให้ ค่ะ
Firstly เลย
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวเราให้เกษตรกรแนะนำตัว
แนะนำตัวอ่าฮะ
นิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพพรต้นคำครับ
อ่าฮะ
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่โครงการหนึ่ง
อ่าฮะ
ครับผมเป็น
พี่นพพรปลูกมานานแค่ไหนแล้วครับเริ่มเข้าสู่อาชีพนี้
เลี้ยงมาได้รุ่นที่3แล้วครับ
รุ่นที่3 เองนะครับ
ไม่ถอดด้ามนะคะ
<laughs> ครับผม
พี่นพพรเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมถึงเลือกที่จะเข้าสู่อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก่อนหน้านี้เราทำอะไรอยู่ยังไงอย่างนี้ครับ
ก็เป็น ปลูกอัญชัน ทำ
อืม
อ๋อ
อัญชันที่บริษัทจุนไหมไทยเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ก็เลยมาปรับเปลี่ยน เป็นมาลองเลี้ยงไหม
อืม
ก็เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลย
อืม
ตัดสินใจลอง
อ๋อ
เข้าร่วมโครงการครับ
โอเคแล้วหลังจากที่ตัดสินใจเข้ามา
ใช่
วันนี้ยังช้ำใจไหมครับว่าเฮ้ยตัดสินใจพลาดหรือเปล่าวันนั้นไม่น่าเดินเข้ามาเลย
ไม่พลาดกันไม่พลาดผมว่าเป็นทางเป็นอาชีพที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
ที่ยังเป็นอาชีพที่ดีและน่าสนใจอยู่นะครับ
ครับผมครับผม
ขออนุญาตนะคะทุกคน ขอแอบบอกนิดนึง รุ่นที่เพิ่งเลี้ยงแล้ววันนี้เราจะมาทำความสะอาด พี่ได้เปอร์เซ็นต์ตกรังเท่าไหร่คะ
22.5 ครับ
อันนี้ขนาดเลี้ยงได้3รุ่นนะคะทุกคน
<laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วในรูปแบบในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของพี่นพพรเนี่ยจะต่างไปจากเกษตรกรปกตินะครับก็คือว่า
อ่าฮะ ค่ะ อ่ะโอเค
เขาเรียกว่ามันมีโมเดลหนึ่งที่ตอนนี้เรากำลังสร้างอยู่นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือว่าบริษัทเนี่ยเป็นผู้ปลูกหม่อน
อ่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดหม่อนเนี่ยมาให้เกษตรกรแล้วเกษตรกรเนี่ยอย่างพี่นพพรก็มีหน้าที่เลี้ยงอย่างเดียวเลย
อ่าฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
สบายไม่ต้องออกแดดในทีนี้
อ่าฮะ
<laughs> นะครับฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งโมเดลนะครับที่อาจจะมีความ
ค่ะที่จะเข้าสู่อาชีพได้เผื่อเป็นทางเลือก
ใช่
ให้กับ
ครับ
คนที่สนใจในตอนนี้นะคะ ที่แบบตัดสินใจโอ้ยฉัน ไม่ถนัดเกษตร
ถูกต้องครับ
แต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะเข้าใจเรื่องใหม่ได้ ก็สามารถเข้าสู่อาชีพนี้ได้นะคะ
แล้วน่าจะโมเดลนี้น่าจะเกิดที่นี่นะครับ
อ่าฮะ
ประชาสัมพันธ์ถึงเกษตรกรดีกว่าพี่ดาว
ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ <laughs> สนใจใช่ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรโคกหนองนานะคะ
แล้วสนใจ พี่ดาว
หรือเกษตรกรที่ ทำอาชีพอื่นอยู่แล้วอยากมีรายได้เสริม
ถูกต้อง
หรือแม้กระทั่งพนักงานบริษัท
ถูกต้องครับ
ที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ inbox มาที่เพจไหมจุนได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะอ่ะวันนี้เนื้อหาสาระของเราคืออะไรคะน้องฟอร์ด
วันนี้จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า เรามีการขายรังเรียบร้อยแล้วล่ะพี่นพพรขายรังไปละ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็จะมาถามพี่นพพรต่อว่าหลังจากที่ขายรังแล้วเนี่ยพี่นพพรทำอะไรบ้าง
อืม
ครับผมพอหลังจากคลายรังเสร็จก็จะนำจ่อออก
อ่ะ
อ่
อืม
มาเผาครับ
า
ค่ะ
ผมแล้วก็นำผ้าออกมาซัก
อืมฮึ
ครับผมสามแล้วก็
ผ้าของพี่คือไอ้ผ้าฟ้าๆข้างหลังเรานะคะทุกคน
ครับผม
ต้องฝั่งนี้นะครับ
ตากเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
<laughs> อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
แล้วก็สามแล้วก็กวาดทำความสะอาดในโรงเรือนครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ ล้างผงซักฟอกสักรอบหนึ่ง
อืมฮึ
ครับผมรอบแล้วก็ขั้นตอนที่สี่
ค่ะ
ครับผมแล้วจะมาอบโรง ครับ
วันนี้คือสาเหตุที่เรามาหาพี่นพพรนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือพี่นพพรเนี่ยหลังจากที่แกะรังเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
จ่องพี่นพพรเป็นจ่อลวดเนาะพี่นพพรก็ขนจ่อมาไว้ข้างนอกแล้วก็เผาเรียบร้อยละ
อืม ค่ะ
ครับผม
อ่า
ข้อที่สองก็คือมีการนำผ้าที่เป็นผ้าปูนะครับถ้าเราเห็นก็คือตรงนี้นะครับ
ซักอ่าฮะ ผ้าสีฟ้าแล้วก็ผ้าคลุมปรับสภาพเอามาซัก
สีฟ้าๆนะครับ ไอ้พวกนี้เอาออกมาซักแล้วก็แช่คลอรีนเดี๋ยวเราจะมีโอกาสเห็นด้วยนะครับแล้วก็
อ่าฮะ ค่ะ
อันดับที่3ก็คือไปกวาดนะครับล้างด้วยผงซักฟอกนะครับ
กวาด ผงซักฟอก
แล้วพี่นพพรได้ลงโซดาไฟไปไหมครับ
ลงครับผม
ใช้โซดาไฟด้วยนะครับประเด็นที่3ประเด็นที่4วันนี้เราจะมาอบโรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อบโรงครั้งที่1ด้วยคลอรีนนั่นเอง
ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าครับ
ใช่เริ่มตั้งแต่ส่วนผสมอัตราส่วนการผสมนะคะเดี๋ยว
ถูกต้องครับ
หนึ่งคำถามลืมไป โรงเลี้ยงพี่นพพรขนาดเท่าไหร่คะ
8 คูณ 24ครับ
8
อยากให้น้องฟอร์ด แนะนำหน่อยว่าขนาดโรงเลี้ยง8 คูณ 24เนี่ยอัตราส่วนในการใช้คลอรีน
ถูกต้องครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วล่ะเนาะพี่ดาวในห้องส่งว่าตัวอัตราใช้คลอรีนเนี่ยค่อนข้างมีผลนะครับ
ครับ ค่ะ
อัตราใช้เนี่ยแปลว่ามันมีอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยคือความเข้มข้นของคลอรีน
ครับ ครับ
ความเข้มข้นของคลอรีนเราแนะนำว่าต้องใช้อย่างเงี้ยอย่างฤดูแล้งใช่ไหมครับพี่ดาว1กิโลต่อ
น้ำ
200 ลิตร
200 ลิตร
แต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยมันจะต้องขยับขึ้นนะเป็น1กิโลต่อ100
ค่ะ
ลิตรหรือ 2กิโลต่อ200
ค่ะ
ลิตรเลย ทีนี้พอเราผสมเสร็จพี่ดาวคำถามที่เกิดขึ้นต่อคือ
ครับ
ปริมาณที่เราต้องพ่นนะเท่าไหร่บางคนบอก200 ลิตรใช้ได้กี่ตารางเมตร
ใช่พ่นได้ทั้งโรงเลี้ยงเลยหรือเปล่ายิ่งของพี่นพพรนี่คือแบบใหญ่มากนะ 8 คูณ 24อ่ะฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องเราจะบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วสัดส่วนในการใช้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนแปลงตามขนาดโรงเรียนนะ
อ่า
ถ้าอย่างพี่นพพรคือ8คูณ24เนี่ยพื้นที่ตารางเมตรของมันอยู่ที่ประมาณสัก700ขอไป500กว่า
ค่ะ
นะครับ500กว่าเนี่ยเราใช้น้ำอยู่ประมาณสัก500กว่าลิตรเหมือนกัน
อ่าฮะก็คือ600 ลิตร
เราตีสวยๆเป็น600เพราะว่าตัวเลขที่ฟอร์ดบอกไปจำได้ไหมครับว่ามันเป็นตัวเลขต่ำที่สุดแต่มากกว่านั้นได้ไหมได้
ค่ะ ใช่แล้ว ได้อ่าฮะ
นะครับฉะนั้นตัวเลขของพี่นพพรวันนี้ผมให้ไปที่ 600
600 ลิตร
ใช่ก็คือ
แล้วก็คลอรีน
3ถุง
3 ถุง3 โล3โล
ถูกต้องครับฉะนั้นอันเนี้ยสัดส่วนจะลดหลั่นกันไปขออภัยพูดแบบ
ค่ะ
ลิ้นเริ่มพันละ
หิวข้าวหิวข้าว
ฉะนั้นถ้าสมมติว่า มาตรฐานนะมาตรฐานพี่ดาวของโรงเลี้ยงของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ8คูณ12 นะครับพอ8คูณ12เนี่ยเราก็จะใช้ปริมาณน้ำที่ผสมคลอรีนแล้วนะพี่ดาวประมาณสัก312หรือว่าประมาณ320ลิตร
ค่ะ ครับ อ่าฮะ ค่ะ 320 ลิตรอันนี้ต้องใส่คลอรีนเท่าไหร่ครับ
ถ้า320ลิตรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 1.6 กิโล
ก็คือ
1 กิโลครึ่ง
หรือจะใส่ไป2 โลเลยก็ได้ยิ่งเข้มข้นยิ่งดีอันนี้คือยิ่งมากยิ่งดีนะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ไม่ใช่อะไรนะกูโค้ดนะ
<laughs> โอเคครับฉะนั้นอันนี้คือสัดส่วนหรือปริมาณที่เราต้องใช้นะครับเกษตรกรเน้นย้ำนะครับว่าต้องใช้ในปริมาณที่เรากำหนดเป็นอย่างน้อย
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ ใช่ ค่ะ
อย่าไปบอกว่าใช้แบบบางคนเข้าใจบอกว่าแค่นี้ก็พอละ
ใช่
ฉะนั้นมันไม่ถึงนะครับ
เอาอะไรนะผสม200 ลิตรพ่นให้มันเปียกทุกทั่วก็พอละถ้ามันไม่ทั่วก็ผสมใหม่
ได้
แต่คิดว่าการใช้อัตราส่วนคลอรีนนะคะในการอบโรงเลี้ยงเนี่ยอย่างที่เราสองคนเนาะได้ไปประชุมใหญ่เกษตรกรนะคะอัตราการตายของไหมที่สำคัญเนี่ยเกิดจากสาเหตุหลักๆเนี่ยแค่2 อย่าง
ใช่ครับ
นะคะอันที่หนึ่งคือ
ปริมาณไนโตรเจนที่มีปัญหาอยู่นะครับจำ
ค่ะอันที่สอง
ก็คือเชื้อโรคนั่นเองครับยังจำได้เนาะ
คิดว่ายังจำได้นะจ๊ะ
ฉะนั้นเราจะมาคือถ้าเป็นอย่างฤดูนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าความชื้นในอากาศอะไรพวกนี้ครับมันไม่ค่อยเยอะเนาะพี่ดาวแต่ว่าถ้ามันเป็นฤดูฝนเนี่ยต้องเน้นย้ำให้มากเลยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ โอเค
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูในส่วนที่4ของพี่นพพรที่จะทำกันก็คือการอบคลอรีน
ค่ะ
ให้พี่นพพรพาไปดีกว่าครับ
เรา พี่นพพรถือไม้หน่อยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญพี่ปอดกับพี่นพพรอธิบายพร้อมๆกัน
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับพี่เล็กขออนุญาตนิดนึงอันนี้เป็นอ่างที่เราใช้ในการแช่เนาะแช่ผ้าจะมีทั้งผ้าแล้วก็มีผ้าที่เป็นผ้าคลุมสภาพแล้วก็มีผ้าเน็ตของเรานะครับโดยปกติแล้วไอ้พวกนี้เราก็จะมีการผสมน้ำเปล่า นะครับล้างซักเรียบร้อยแล้วก็จะมาแช่ด้วยคลอรีนนะครับพี่นพรแช่นานแค่ไหนครับ
คืนหนึ่งค่ะ
ประมาณ1คืนแต่ว่าเต็มที่เลยเนี่ยตัว
ค่ะ
starter เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็โอเคละ
ก็โอเคได้
แต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์ make sure ก็ประมาณ1คืนพอหลังจากที่เราแช่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะ pan ไปดูฝั่งนู้นครับพี่เล็กเราก็จะเห็นว่าอ๋อก็จะมีการตากแล้วก็ผึ่งอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้แห้งนะครับ
อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ
<laughs> นะครับฉะนั้น ไอ้ตรงนี้คือข้อเน้นย้ำที่ต้องระวังอีกดีนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือเราไปเจอที่ชัยภูมิเนาะที่ว่า เขาใช้คลอรีนในความเข้มข้นที่ หนาเกินไปนะครับจุ่มเสร็จเนี่ยไม่ได้เขาใช้ว่าอะไรไม่ได้มีการผึ่งให้แห้งหรือว่าดีพอเนี่ยพอเขารับไหมที่เป็นไหมวัยอ่อนวัยสามเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าพอไปเลี้ยงบนผืนผ้าเนี่ยตาย
อ่า
เรียบ ฉะนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งส่วนนะครับที่จะต้องเน้นย้ำเกษตรกรว่า
อือฮึ
คลอรีนอัตราส่วนที่เราแนะนำเนี่ยโอเคละอย่าไปมากกว่านี้ทุกอย่างนะพี่ดาวอย่างที่ฟอร์ดเคยบอกไว้ก็คือมากไปก็มีปัญหาน้อยไปก็ไม่ได้ผลฉะนั้นเอาที่เราคุยกันไว้นะครับ
เดินทางสายกลางตามพระพุทธเจ้าค่ะ
นะครับไอตัวอย่างไอตัวเลขพวกนี้ครับคือเราศึกษามาไว้ค่อนข้างที่จะดีละนะครับฉะนั้นพยายามนะครับถามว่า ปรับเปลี่ยนได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าไม่ควรที่จะมากเกินไปนะครับ
เดี๋ยวเรามาผสม
เชิญครับทีนี้เวลาเราผสมนะครับให้ที่นิดนึงเห็นไหมครับมันจะมีถังใหญ่นะครับถังสีฟ้าข้างหลังนะพี่เล็กถังเนี้ยคือถังที่เราจะใช้ในการพ่นนะครับแต่เกษตรกรบางท่านก็จะบอกขี้เกียจเทตัวคลอรีนเนี่ยพี่ดาวลงไปที่ถังใหญ่เลยอันนี้เราไม่แนะนำนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเราไม่
อ่าฮะ ค่ะ
make sure ว่ามันละลายจริงๆไหมนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้เขาละลายมากที่สุดก่อนแล้วค่อยไปเจือจางทีหลัง
ค่ะ อ่าฮะ โอเค
นะครับวิธีการก็คือว่าเราก็จะตักน้ำมาส่วนหนึ่งครับเอามาใส่ถังเล็กๆครับพี่เล็ก
ค่ะ
เสร็จแล้วเริ่มเลยครับ
พี่เริ่มผสมได้เลย
อันนี้1 กิโลค่ะ
นะอันนี้1 กิโลคลอรีนนะครับ
อันนี้ ค่อยๆนะคะ เพราะมันจะฟุ้งนิดนึงค่ะน้องดาวถอย
พี่เขาบอกว่ามันจะฟุ้งนะคะทุกคน
มันจะฟุ้งนะคะ บอกให้น้องดาวหลบก่อน
เสร็จแล้วเราก็จะคนเนาะ
ค่ะ คนให้ละลาย
เน้นว่าต้องละลายก่อนเอาไปผสมในถังใหญ่นะคะ
ฉุนมากเลยครับทุกคนตอนนี้
ถ้ากล้องสามารถแพนมาหาดาวได้นี่คือดาวแบบว่าหลบมาประมาณ200 เมตร
ค่ะ
<laughs>
นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่เราต้องแยกผสมก่อนไปผสมในถังใหญ่เนาะเพราะว่ามันต้องตีให้สารนะคะละลายนะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะมันจะได้แบบเกิดประสิทธิภาพที่สุดเนาะ
โอเค ครับผม
สวัสดีทั้ง20ผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตนะคะอบโรงเลี้ยงนะคะ ด้วยคลอรีนเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะตอนนี้เป็นช่วงที่ เราผสมคลอรีนนะคะกับน้ำนะคะอัตราส่วนผสมก็อยู่ที่คลอรีน1กิโลต่อน้ำ200ลิตรนะคะ ไปเราไปลองข้างในกัน
ตอนนี้เป็นฤดูแล้งนะพี่ดาวครับฉะนั้นเราใช้สัดส่วนนี้ได้นะครับ
แล้วก็หากเกษตรกรท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือคำถามนะคะว่า
เสร็จแล้วนะครับ
ขนาดโรงเลี้ยงเท่านี้ควรจะใช้ปริมาณคลอรีนในการอบเท่าไรดีนะคะก็สามารถทักแชท
ละลายหมดนะครับ คน
inbox นะคะมาสอบถามเราได้เลยถ้าเรามีข้อมูลถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลให้นะคะ
ทานนะครับ โอเค
สวัสดีพี่ออสนะคะ
ค่อนข้างคนละละลายละเราจะเห็นว่า
สวัสดี ยายนิ่มนะคะยายนิ่มเดินมาหากัน
ตัว solution ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะมีสีที่จะค่อนข้างขาวขุ่นนิดนึงเนื่องจากว่ามันมีปูนขาวอยู่นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะเช็คได้ยังไงนะครับว่ามันหมดหรือไม่หมดหรือว่ามันเป็นยังไงเราลองดูตัวสารละลายที่เกิดขึ้นนะพี่เล็กเราจะเห็นว่าคือถ้ามันละลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเนี่ยนะครับแสดงว่าไอตัวคลอรีนเนี่ยโอเคละแต่ถ้าเกิดว่าเราเทพรวดลงไปครั้งเดียวถ้าเราไม่ได้ไปเทแยกนะครับเราไม่ได้คนแยกเนี่ยมันจะมีไอตัวที่มันเป็นแบบเป็นก้อนเนาะ
เป็นก้อน
มันจะเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับลอยขึ้นมาโอเคนะครับฉะนั้นเดี๋ยวตามพี่ดาวเข้าไปดูข้างในเลยครับ
เห็นไหมทุกคนบอกแล้วดาวหมุนมาประมาณ2 นาที สงสารตากล้องจริงๆ ก็ที่ถ้าทุกคนมองเห็นข้างหน้านะคะนี่ก็จะเป็นจ่อเนาะที่พี่นพพรแกบอกว่าแกเอาออกมาแล้วก็เอามาพ่น ทำความสะอาดเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราเปิดม่านนะคะให้ตากล้องเราก่อนนะคะทุกคน ถ้าทุกคน ดูนะคะก็นี่คือที่พี่เขาบอกเนาะได้ทำความสะอาดพื้นไปละด้วยการ แปรงขัดล้างด้วยผงซักฟอกแล้วก็มีการ ใช้โซดาไฟเนาะในการทำความสะอาดด้วยนะคะ พี่นพพรแกรอเราแล้วนะคะทุกคน อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าระบบ ฉีดพ่นนะคะ คล้ายๆการพ่นปุ๋ยน้ำไหมคะพี่
ครับผม
ฮะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะโดยปกติแล้วอะค่ะที่ทำความสะอาดเนี่ยก็คืออันนี้ครั้งที่หนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วอีกกี่วันที่ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งคะ
อีก3 วันครับ
อีกกี่วันนะคะ
3 วันครับ
อีก3 วันก็จะเป็นครั้งที่สองเนาะแล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็น
ครับผม ตอนที่ไหมจะเข้าบ้านครับ
เห็นไหม step ตามที่น้องฟอร์ดบอกเลยเดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อนนะคะ น้องฟอร์ดมีอะไรจะเสริมไหมคะระหว่างที่พี่เขาพ่น
โดยหลักการนะครับเราลองดูว่าเวลาพี่นพพรพ่นเนี่ยอันนี้คือการพ่นที่ถูกวิธีคือต้องพ่นจากข้างบนลงมาก่อนนะพี่ดาวบางคนแบบอ๋อใจร้อนพ่นจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ โดยหลักการเนี่ยเราควรที่จะฉีดข้างบนแล้วก็ให้ละอองมันตกลงมานะครับฉะนั้นฉีดให้หมดครับทั้งถ้าอย่างที่เราเห็นก็คือฉีดทั้งฝ้าเลยบางคนก็จะฉีดแค่ชั้นเลี้ยงพี่ดาวก็ไม่แนะนำนะครับคือเอาทั้งฝ้าเลยคือแบบว่าคือถ้าแบบไม่มีฝ้าก็คือเขาฉีดขึ้นใต้หลังคากันเลยทีเดียวเชียวนะพี่ดาว
ให้มันหมดจด ด้านหลังคา
ฉะนั้นถ้าอย่างที่เราเห็นนะครับพี่นพพรก็จะฉีดทั้งข้างๆด้วยนะครับ ทีนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมาเริ่มมาที่ชั้นเลี้ยงชั้นเลี้ยงก็จะเริ่มจากข้างบนลงมานะครับ
ค่ะ อ่าฮะค่ะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
อันนี้ขนาดโรงเลี้ยงพี่นพพรเนี่ยคือ8 คูณ 24นะคะ ก็จะมีการผสมทั้งหมด3ครั้งตามอัตราส่วนที่เราบอกเนาะก็1ถังเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณความ
ใช่ ครับ
ถ้าเรานับเป็นความยาวเนาะก็ประมาณ8 เมตร
ใช่ครับ
ก็แบ่งครั้งละ ก็จะได้ประมาณล็อกนี้เนาะน้องปอดล็อก
ประมาณ 2ล็อก
อ่าฮะ
มาเสาละ4 เมตรเนาะพี่ดาวใช่ก็อยู่ที่ประมาณสัก8
เสาละ4 เมตร
เมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยวิธีการก็คือแบบที่พี่นพพรเขาบอกก็คือว่าตอนเนี้ยพี่นพพรเขากำลังฉีดอบคลอรีนครั้งที่1 นะครับเป็นการล้างคลอรีนจำได้ไหมครับพี่ดาวว่าเรามีการแนะนำให้มีการฉีดหรือว่าการฆ่าเชื้อในโรงเรือนสูงถึง3
ครับ
ครั้ง
ค่ะใช่ค่ะน้องปอด
ก็มีครั้งแรกอบด้วยคลอรีน
ครับ
ครั้งที่2เป็น
จะเป็นคลอรีนหรือเป็น
หรือ ฟอร์มาลีนก็ได้นะครับครั้งที่3ก็จะเป็นคลอรีนซ้ำอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเขาฉีดอย่างที่นพพรฉีดครั้งแรกไปแล้วเนี่ยพี่ดาวฉีดนานแค่ไหนถึงจะครั้งที่2ได้
ฟอร์มาลีนนะคะ คลอรีนค่ะ อ่าฮะ
เรา
ก็ ที่เราบอกไว้เนาะก็
ใช่
ประมาณ2-3 วัน
ใช่ก็คือเดี๋ยวถ้าสมมติว่าน้ำอันเนี้ยมันแห้งแล้วเนี่ยพี่ดาวก็สามารถฉีดซ้ำได้เลย
ครับ ครับ
ถ้าสมมติถ้าแดดร้อนๆอย่างนี้นะครับวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็สามารถทำได้เลย
พรุ่งนี้มาฉีดได้เลยใช่
ทีเนี้ยครั้งที่3เนี่ยพี่ดาว
ครับ
ครั้งที่3เนี่ยเราควรเว้นไว้เท่าไหร่ อย่างที่พี่นพพรเขาแกบอกเมื่อกี้คือการที่ว่าเราจะฉีดครั้งที่3ได้เนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่าต้องทิ้งเวลาเพื่ออะไรเพื่อรอ
รอน้องไหมเข้าบ้าน
ใช่ครับคือก่อนเข้าหมายเข้าบ้านสักประมาณสักก่อน7 ถึง 10 วัน
ค่ะ
โดยประมาณนี้ก็จะมีการอบโรงซ้ำอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ฉะนั้นแนะนำว่าอย่างนี้คือถ้ากรณีที่จะต้องทิ้งช่วงเลี้ยงยาวๆเนี่ยพี่ดาวอย่างที่นพพรใช่ไหมครับแกก็จะเอาเข้าอีกทีก็คือต้นเมษา
ครับ 27 มีนา ก็คือประมาณเกือบเดือนเลยอ่าฮะ
ใช่ฉะนั้นก็จะเราจะแนะนำว่าให้อบ1ครั้งที่1ครั้งที่2 ไว้ก่อน
สองก่อนค่ะ
เสร็จแล้วก็รอไปเลยครับโน่นล่ะถ้าวันที่20เลข15สัก15 มีนา
ค่ะ 15 มีนาค่อยมาอบครั้งที่สาม
ก็ ถูกต้องแล้วก็เอาไหมเข้าบ้านมันก็จะสะอาดก็จะสวยงามแล้ว
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ ฉะนั้นอันนี้สิ่งนี้ถูกต้องก็คือว่าบางคนนะพี่ดาวเวลาเกษตรกรฉีดเนี่ยเขาจะฉีดแค่ข้างบนลงข้างล่าง
ค่ะ
ก่อนบอกให้ฉีดข้างบนลงข้างล่างแต่ว่าถ้าเราลองสังเกตพี่นพพรคือแกจะฉีดอัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนเลย
ทางหลังขึ้นข้างบนด้วย
อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคือเชื้อบางครั้งเนี่ยถ้าเราฉีดข้างบนลงข้างล่างเนี่ยน้ำมันจะไหลแต่ว่ามันก็จะตกท้องเขาเรียกว่าตกท้องของชานเลี้ยง
ตกท้องช้างตกท้องช้าง
อย่างไม้ใช่ไหมครับมันก็จะมีส่วนข้างล่างที่มันไม่ทั่วถึงนะครับฉะนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องมีการอัดจากข้างล่างขึ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า อันนี้คือวิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้องอ่าฮะ
ถูกต้องใช่แล้วครับ
อัตราส่วนถูกต้องแล้ววิธีการก็ยังต้องถูกต้องด้วยอ่าฮะ
ถูกต้อง ใช่แล้วครับวันนี้เรามายืนคุมเลยนะครับ
ใช่ ลองทำผิดสิหักคะแนนไม่ใช่นะคะ
นะครับ
พออันนี้คือขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วก็คือฉีดที่พื้นด้วย
ถูกต้องครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยในการทำครั้งเนี้ยบางคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันยังไม่สะอาดเลยบางครั้งก็ยังมีแบบเศษที่อะไรตกอยู่ที่พื้นอันนี้บอกว่าอย่าเพิ่งซีเรียสนะพี่ดาวคือว่ามันเป็นการเขาใช้ว่าอะไรอะรอบแรกอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดแบบ100%นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วมันจะต้องไม่มีอะไรเหลือแล้วนะพี่ดาว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่มันต้องหมดจดเนาะเพราะว่าการทำความสะอาดเราเน้นที่หมดจดนะคะน้องฟอร์ดนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แกทำฝั่งนี้เสร็จละอันนี้คือปริมาณของที่เราผสมเมื่อกี้200 ลิตรเนาะมันก็จะได้ประมาณ8
ใช่ครับ
เมตรก็คืออันนี้แหละล็อกแรกของแก
อ่า ถูกต้อง
แล้วก็เดี๋ยวล็อกที่2ก็คือจะถึงเสานี้ไปอีกแล้วก็จะเป็นอันที่3นะคะเพราะฉะนั้นแกจะต้อง
อ่า ถูกต้องครับ
ผสม3ครั้งเนื่องจากถัง เป็นแค่ถัง 200 ลิตร
ของแกได้ 2 ลิตรใช่ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับถูกต้องแล้วครับก็คือที่อย่างพี่นพรแกฉีดเนี่ยแกก็จะฉีดแบบขึ้นขื่อขึ้นแปรทั้งหมดเลยนะพี่ดาวแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อ๋อโอเคมีคนบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงเสียงเบาฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่า
อาจจะเป็นเพราะมีการพ่นเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน
อ่า หรืออาจจะตีนิดนึงนะครับ
ค่ะแล้วก็อยากแนะนำให้ใช้หัวกวนน้ำยาในถังที่ละลายคลอรีนด้วย
อ่า อ๋อ โอเค
ผมใช้อยู่ครับหัวกวนยาไม่ต้องกลัว
อ๋อ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเทคนิคดีๆนะคะ จากพี่นิดเนาะ
ได้
FC ตัวยงเช่นเดียวกันนะคะแต่พันธุ์แท้เนาะ
อืม
โอเค
ได้ครับ
ก็อันนี้ก็เดี๋ยวพี่เขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราอาจจะเหมือนกับรบกวนพี่เขาไปอธิบายขั้นตอนสุดท้าย
อ่าอ่า
หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับพี่เล็กดูฝั่งนู้นดีกว่าครับดูพี่นพรมีการจะปีนแล้วนะพี่ดาว
แกบอกว่าถ้าหาอะไรนะบันไดได้แกก็จะนู่นนะคะขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ แกกลัวไม่อะไรนะไม่หมดจด อ่าฮะ
อ่า
อันนี้แกเลี้ยงมาสายรุ่นจริงเหรอคะน้องฟอร์ด
<laughs>
แกเหมือนเกษตรกรที่เลี้ยงมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะทุกคน
เชี่ยวชาญมากเลยใช่ไหมครับ
ก็กลิ่นค่อนข้างฉุนเนาะทุกคน
ใช่ครับ
ก็แนะนำว่าเวลาเขาทำอบรมแกก็น่าจะหาอะไรมาปิดนะคะปิดมงปิดแมสนิดนึงนะคะเหมือนที่พี่นพรแกทำอยู่นะคะ
โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ถ้าสมมุติว่าพี่นพรแกฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับแกต่อว่าจะยังไงเนาะครับ
ค่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเบรกพี่นพรก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า
โอเค
สมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับพี่นพรครับเชิญข้างนอกดีกว่าครับคือตอนนี้ในโรงเราค่อนข้างฉุนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ขวดกระดาวนะคะก็ผิดนะคะ
ฉุนมาก
ผิดเองนะคะที่ไม่เตรียมแมสมานะคะ
ๆโอเคครับ
โอเคค่ะพี่นพร ตรงนี้ก็ได้เนาะน่าจะพอเห็น
โอเคครับ หลังจากที่เราอบโรงเลี้ยงแล้วครับพี่นพร
ครับผม
เราต้องทำยังไงต่อครับ
อบลงแล้วก็ปิด
มีการ
โรงเลี้ยงพี่นพพรนี่ปิดด้วยอะไรคะ
ผ้าม่านครับ
พี่นพพรถือไว้ใกล้ๆเลยค่ะอธิบายเลยค่ะ
ครับผม ครับผมหลังจากที่ว่าเรา อบข้างในเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาปิดผ้าม่านไว้
ครับ
ก็จะเอาผ้าม่านที่ว่า
พี่ดาวช่วยพี่นพพรเอาลงหน่อยครับ
โอเค พอดีแม่ให้มาแค่นี้เนาะความสูง
ก็จะเป็นประมาณนี้
นี่โอเค
ครับ
ครับ หลังจากที่เราฉีดข้างในเสร็จแล้วนะครับ
พี่นพรทางนี้ค่ะ
พี่นพพรแกก็จะ ปิดผ้าม่านลงนะครับเพื่อเป็นการอบนั่นเองครับถือว่า
ครับผม
ไม่ได้อบ 100% แต่ว่าก็ยังเป็นการป้องกันระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ครับ
อ่าฮะ
ใช้ได้นะครับ
ครับ
ทีนี้เราลองดูจากสภาพข้างนอกเมื่อกี้พี่นพพรฉีดไปฝั่งนี้พี่เล็กลองแพนกล้องไปดูนะครับอันนี้คือการฉีดที่ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็โอเคคือมันจะมีเกษตรกรบางท่านที่แบบใช้เป้สะพายหลังในการอบอะไรอย่างเงี้ยครับพอมันไม่ออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยครับเขาก็จะต้อง
มาเดินมาข้างนอก
เดินมาข้างนอกเพื่อมา
ฉีดข้างนอกด้วย
ใช่ครับบริเวณที่เป็นบริเวณรอบๆอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ อ่าฮะ วันนี้เป็นไงมั่งคะทุกคนเดี๋ยวขอแอบดูอะไรนะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ก่อนนะคะทุกคน
เย็นนิ่มเย็นนิ่มอยู่ไหนครับลงใกล้ๆกัน
ยายนิ่มน่าจะแอบดูอยู่ตรงนู้นนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
ก็วันนี้ยังไม่มีคำถามแต่มีคำแนะนำเหมือนที่ดาวบอกไปเมื่อกี้อาจจะได้ยินไม่ชัดเนาะพอดีพี่มิตรนะคะแนะนำว่าอยากแนะนำให้ใช้หัวกวนน้ำยา
อ๋อ ในถังของเรานะครับ
ในถังที่ละลายคลอรีนด้วยก็คือหมายถึงว่าคนในถังไอ้ที่เราผสม2 ลิตรอีกครั้งนึงเนาะ
มันจะมีหัวที่กวนอยู่ตลอดนะครับ
หัวกวน อยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องคนอะไรอย่างนี้อันนี้ก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเทคนิคดีๆนะคะจากพี่มิตรเนาะ
ครับ
ได้ครับพี่ดาวโอเค
พี่นพพรขอถามอีกนิดนึง
ครับ
ถ้าเสร็จจากเนี้ยปิดโรงเรียนเสร็จแล้วไปไหนต่อ
กินข้าวครับ
<laughs> ก็คือชิลมากนะคะคือขายรังเสร็จแล้วทำความสะอาดรอบแรกคือทั้งจอก็เสร็จแล้วผ้าก็ซักละ โรงเลี้ยงก็อบละไปไหนต่อกินข้าวครับโอเคนะคะเป็นคำตอบที่ดีมากนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพี่ดาวให้พี่นพพรนะครับฝาก
ครับผม ถึงเพื่อนๆ
เกษตรกรเราหน่อยนะครับ
ครับผม ถ้าใครสนใจที่ว่าอยากจะเลี้ยงไหมตอนนี้ก็ยังมีเปิดรับอยู่ ครับผมติดต่อได้ที่คุณดาวคุณอาจารย์ฟอร์ด
ฮะ
ครับผม
แล้วพี่คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีไหมคะ
ดีครับ
ดียังไง
ได้ตังค์อยู่ครับ
<laughs> คำตอบสุดท้ายค่ะได้ตังค์นะคะเป็นอาชีพที่ดีนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเนาะพี่เนาะ
โอเคครับ
ครับผมครับ
โอเคค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่นพพรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มา
ครับ
เรียกว่ามาสาธิต มาแสดงให้เราให้เขาเรียกว่าขยายความในคำพูดของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางครั้งอ่ะเราพูดอยู่แต่ในห้องนะพี่ดาว
ไม่เห็นภาพ
ใช่ครับวันนี้พี่นพพรมาทำให้เห็นภาพแล้วว่าต้องเป็นยังไงให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
แล้วฟอร์ดก็ยังยืนยันเกษตรกรทุกท่านนะพี่ดาว
ครับผม
ว่าเทคนิคพวกนี้มันคือสิ่งที่จะนำให้พวกเราก้าวเข้าสู่ยุคทองของการเลี้ยงไหมได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะก็ออกอากาศทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะเวลาเที่ยงครึ่งนะคะที่นี่ที่เดียวเนาะที่เพจไหมจุนแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังนะคะได้ที่ YouTube ช่องจุลไหมไทยนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าต้องมาติดตามกันนะคะว่าเราจะมีสาระดีๆอะไรนะคะมาฝากเพื่อนๆเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันนะคะวันจันทร์นี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดาวแล้วก็ฟอร์ดแล้วก็พี่นพพรนะคะก็ต้องขอลานะคะทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ